แปดหกสิบเอ็ดนี่หกสิบเอ็ดนี่หกนี่หกสิบเอ็ดสวยมากเลยเนี่ย
หกสอง
หกสองโอ้โห
พี่นันออกก่อนเออพี่นันจะก่อน หลานแยกจำไม่ได้
รางวัลรางวัลที่หนึ่งป้าเอิญจองใช่ไหม อาอูดก็รางวัลที่หนึ่งงวดหน้า
นะครับตอนนี้ คนสุดท้องของสกุลปุณณเวสนะครับ กำลัง
นี่พ่อหน่อยรางวัลที่หนึ่งอีกสามงวด <laughs> เพราะรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งงวดหนึ่งงวดสองงวดสามแล้วเนี่ย
ก็ดูนะครับดูหน้าตา
สามเดือนต่อกันมาแล้วเดือนครึ่งนี่รางวัลที่หนึ่ง
เอออาของวันที่สองก็ได้ปะ
เออ รางวัลรางวัลที่หนึ่งพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมก็ได้ สรุปแล้วพี่ต๋องสี่ปีเกษียณนะคะ เอ๊ะสาม
อ้าวนึกว่าเกษียณปีนี้เห็นหน้าไปแล้วอ้าวเกษียณแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่า
คลึกนะครับถึงเวลา
นี่โดนด้านหลังอาเรา
ไหว้บรรพบุรุษของเรานะครับ ตามสกุลปุณณเวสของเรานะครับตามด้วยสกุลโอ้โหเยอะแยะ
ปริญญานุภาพค่ะ
เศษนะครับ
ปุณณเวศเก่าค่ะปุณณเวศเก่าค่ะ
พี่ต๋องพี่ต๋องปริญญานุภาพ
ต่อต่อเอาผมผมผมเอามือวักเออผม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 จะได้ไม่เปียกกันต่อ เออนั่นแหละ
เป็นปกติ ปกติคือไม่ไม่ให้หายนะให้พวกเราปกติเหมือนเดิม เออเดี๋ยวเผื่อเผื่อน้องสวยหน่อยแล้วกันนะ
เหมือนกันแหละแกกับฉันก็เหมือนกันนะจะเป็น วันนี้ไม่หายละหายละ มันก็เป็นทีละคน
ไม่ไม่ต้องขอพรกันมากนะครับ เหลือไว้คนอื่นมั่งนะครับ
ก็อย่าด้านแรงนะคุณนิดเดียว อยากให้ร่ำรวยแล้วเป็นความสุขมากๆใจเย็น
ก็ดีแล้วแต่ดีก็ดี
ๆแล้ว